สวัสดีครับ มาผมมาพอกับเซลอาร์ตคูโบต้าราษีไศล เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ มาครับมื้อนี้มาครับขนส่งตาหวาน นะครับ คนหล่อสุด แห่งขนส่งเราเจริญนะครับ คนโสด มาอยู่ที่ ตำบลตากูกนะครับอำเภอ เขวาสินรินทร์นะครับ จังหวัด สุรินทร์นะครับ วันนี้ก็เอารถ มาส่งเพิ่นนะครับ36นี่แหละครับ สภาพเป็นนี่ละ เอา นะครับเดิมๆนะครับ มาส่งให้เพิ่นให้พี่ให้น้อง เอาไปใส่นะครับ เพิ่นก็ มี ร้านค้า นะครับ เป็นเจ้าของเนาะ นะครับก็พอใส่อยู่ดอกพี่น้อง ราคาก็พอฟังนะครับ ตอนนี้เพิ่นล้อเพิ่นไว้ทั้งหลังนี่สอบถามเพิ่นแล้วเด้อครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าบ่ได้ใส่ผิดดอกเพิ่นใส่แบบนี้ เพราะว่ามันดันล่ะมันตะกุยดีๆเพิ่นว่า เอาก็ จักสิว่าจังไดเนาะคนละมาคนละแบบนะครับ ก็เอา ลอตเตอรี่ไปไว้ก่อนนะครับ หลังคาก็บ่มีดอก นะครับก็ มาหอนมาจอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ลูกค้า ทางอำเภอขวาวเนาะ ที่ไว้วางใจนะครับเพิ่นก็เบิ่งใน YouTube นี่ละเพิ่นว่า เบิ่งแล้วก็เข้าไปเบิ่งรถนะครับ ราคาพอฟังล่ะครับ เอามาใส่เจ้าของนะครับ ก็เลยว่าหาราคาบ่แพงจนเกินไป ครับ นี่เจ้าของรถเพิ่น นะครับ พอได้ใส่อยู่ นะครับ ถือว่า แต่ซื้อรถใหม่ก็ราคา ประมาณ6นะครับ แต่ว่า รถแต่ละคันสภาพมันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สภาพมันบ่คือกันนะครับ ราคาอาจจะถูกแต่ว่าสภาพมันก็ตามสภาพแหละ มาซ่อมอีกก็น่าจะอยู่ประมาณ 30,000น่าสิ พอใส่นะครับ เพราะว่ายางเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่แล้วล่ะ ยางมันแตกแล้วพี่น้อง เติมลมใส่ นะครับ คนส่งตาหวานเพิ่นก็ปลด ยางมันก็แตกแน่ บ่แน่ล่ะ ต้องหาหม่องเปลี่ยนล่ะครับ คนส่งตาหวานเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่น ก็พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ก็มาปรับปรุงบำรุงรักษามันอีกแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าเครื่องดีก็เกียร์ก็พอได้อยู่นะครับ รถแต่ละคันมันตามสภาพเนาะพี่น้องเนาะรถมือสองมันคือรถใหม่นะครับฉะนั้นแล้วก็ ผู้ใดที่สนใจนะครับ รถใหม่เฮาก็ สอบถามได้นะครับผ่อนฟรีดาวน์ก็ได้นะครับผ่อนสูงสุดก็8 ปี นะครับผ่อนสูงสุดก็8 ปี ตัวนี้มาก็ต้องมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกแหละ นะครับเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ มันตะกุยได้ดีบ่พี่น้อง ผู้ใดเคยใช้แล้วคอมเมนต์มาเบิ่งนี่ นะครับอวยกลับหัวกลับหางแบบนี้ นะครับเพิ่นว่ามันตะกุยดินได้ดีเพิ่นว่า จักสิแม่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เอา ครับ คือว่าล่ะ ก็พอได้ใช้นะครับก็ถือว่าพอได้ใช้พอได้ไถพอได้ปั่น นะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้องนะครับตัดสินใจเอา นะครับ ซื้อรถใหม่หรือรถเก่าดีทั้งสองแบบนะครับ ดีทั้งสองแบบ รถเก่าก็ บ่ได้เป็นหนี้นะครับหาเงินใส่รถ แต่ว่าก็สภาพ นะครับ สภาพดีแน่ราคามันก็สูง นะครับ แต่ว่าใช้ไปก็ซ่อมไปนำ แต่ว่าถ้าเราเกิดว่า รถใหม่มันก็ มีงวดเนาะแต่ว่ามันก็บ่ได้ซ่อม นะครับเซลล์อาจจะ แนะนำได้ประมาณนี้นะครับ ดีทั้งสองแบบนะครับเอา นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ในช่องเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศล เราเจริญนะครับ คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับส่งมอบกับเพิ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ